สวัสดีครับ วันนี้ มันจะพามากิน ไอ้นี่นะครับ มะขวิดนะครับเนี่ย นี่ครับมะขวิด ไม่เคยกินนะครับเนี่ยครั้งแรกที่จะกินนะมะขวิด นี่ลูกหนึ่ง กลิ่นมันออกเลย นี่ครับ เป็นมะขวิดนะครับ จะกินดู ครั้งแรกนะครับที่กินนะครับ ครั้งแรกที่กินมะขวิดนะครับนี่ ก่อนที่จะกินได้ต้องทุบนะครับนี่ แต่รสชาติเป็นยังไงไม่รู้นะ ต้องทุบเลยนะครับ เปลือกแข็ง เลย โอ้โห อู้ อู้ แข็งโป๊กเลย นี่ แตกออกแล้ว อุ้ย เหม็นนะเปรี้ยวๆ อืม ต้องมาชมมะขวิดมันสุกนะครับ
ก็มากินน้ำซุป
เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
เขามากินน้ำซุปมันก็คือกัน
นี่นะครับ แกะออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ นี่ นี่ เป็นเม็ดๆนะ เนี่ยในเปลือกอ่ะลองกินในเปลือกมัน ในเปลือกมันจะเป็นนุ่มๆ
มันก็เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหม
มันก็มีกลิ่นนะยังไง คล้ายๆกลิ่นที่ว่าอยู่ในเหยื่อตกปลาเลย นี่ นี่ลองแกะเอาเม็ดๆนี่เลย ครั้งแรกนะที่กินมะขวิดเนี่ย อันนี้เรามั้งจะไปทำเหยื่อตกปลา มีเม็ดด้วย เฮ้ย เม็ดไปปลูกได้ นี่จะลองเก็บเม็ดไว้ ออกกลิ่นเหินๆแล้ว เปรี้ยวๆเหมือนแล้ว ยังไม่เยอะอืม เม็ดเต็มอ่ะอืมเม็ด จะลองกินทั้งเม็ดก็ได้ โอ้ ครั้งแรกที่กินนะเนี่ยมะขวิด นี่ครับเดี๋ยวลอง นี่ มะขวิดอันนี้มันน่ามันสุกแล้ว แต่ลูกดิบมันน่าจะเปรี้ยวนะ มันมัน เม็ดไม่แข็ง เดี๋ยวลองกัดดูเม็ดก่อน อืมคิดว่าจะอร่อย นะ เม็ดเยอะ เอาเม็ดใหม่ นี่ครับ กลิ่นมันเหม็นเหือนๆน่าจะเป็น หมักเหยื่อตกปลาน่าจะดี ไม่เยอะครับ นั่นดูเม็ดก่อน อืม เม็ดน่าจะเกิดอยู่ถ้าไปปลูกมันน่าจะเกิดนะครับ กินไม่หมดหรอกลูกนี้น่าจะกินไม่หมดนะครับมากินให้ให้ชมเฉยๆนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง แบบเปรี้ยวๆหวานๆก็กินกินแปลกๆอ่ะกลิ่นเหมือนอะไรไม่รู้ ว่าแล้ว เอามาเก็บไว้ในห้องกลิ่นเหมือนกลิ่นอะไรหาตั้งนานนะครับแต่ว่านี่ ไอตัวนี้แหละกลิ่นตัวนี้แหละ อันนี้มันสุกแล้ว อือหือ นี่กินมะขวิดนะครับ รสชาติแปลกๆไม่ ไม่ค่อยชอบกลิ่นนี้ โอ้มีสรรพคุณเยอะนะตัวนี้ ลองกดเข้าไปค้นหาดูครับมีอะไรบ้าง แต่ผมจะมากินให้ดูนะครับนี่ เห็นไหม เนื้อเป็นยังไง เป็นเม็ดๆนะครับ กินกินคำหนึ่งพอ ไม่ไหว อีกคำหนึ่งครับ จะอ้วกแล้วเนี่ย มะขวิดครั้งแรกครับเนี่ย เอาไปหมักเหยื่อตกปลาน่าจะดีกว่านะครับไม่กินละ พอครับ คลิปนี้ก็มามากินให้ท่านผู้ชมชมนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปอ้วกแล้ว ไม่ไหว